สวัสดีครับเพื่อนๆต้องบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยเป็นการกินโจ๊กที่อร่อยนะครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับแก๊งเงินบุญอีกสายหนึ่งนะครับก็คือ ตัวตัวใหญ่ตัวเนี้ยนะครับชื่อชัยวันก็แอบอ้างนะครับทั้งใส่ใส่ชุดขาวแอบอ้างทำงานในรัฐสภานะครับแอบอ้างผู้หลักผู้ใหญ่นะก็คืออดีตเนี่ยเคยเป็นผู้จัดการขายประกันนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ย ผมบอกแล้วว่าคนคนคนเราเนี่ยนะ คนเราเนี่ยบางทีอนาคตมันดีอยู่แล้วนะครับเป็นผู้จัดการขายประกันดีอยู่แล้วเนี่ยเกิดความโลภใช่ไหมครับมาตั้งแก๊งเงินบุญแอบอ้างเบื้องสูงนะมีหลายต่อหลายโครงการนะครับที่ถูก นางชัยวันเนี่ยแอบอ้างนะครับ ก็ ที่ผมไปงานแถลงข่าววันนี้นะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ จับ พร้อมกันหกคนเลยนะครับทั้งทั้งแก๊งเลยนะครับแต่ก็อาจจะมีอาจจะมีที่ยังหลบหนีคาดว่าก็น่าจะได้ตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็เป็นบทสรุปนะเป็นบทสรุปว่า เงินบุญเนี่ยมันไม่มีจริงนะครับแล้วก็ <coughs> คนที่ทำผิดเนี่ยถ้าไปแจ้งความเนี่ยถูกจับนะครับถูกจับทุกรายนะแต่ทีนี้ ผมก็อยากจะแนะนำว่าตอนเนี้ยถ้าใครมีข้อมูลนะครับ มาที่ตำรวจสอบสวนกลางได้เลยเพราะว่าเขากำลังขยายผลเรื่องนี้อยู่นะครับอาจจะเป็นแก๊งอื่นสายอื่นก็ได้นะครับมาตรงนี้ก่อนเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วเพราะว่าเขาเรียกว่าตีเหล็กที่กำลังร้อนนะครับก็ ถือว่าเป็นความ นะครับเป็นความสำเร็จอีกอีกขั้นหนึ่งนะครับของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ของผู้ที่เสียหายที่ไปแจ้งความกันนะครับ ก็คือเรื่องนี้มันเกิดจากคนที่เขาเนี่ย เป็นเป็นลูกนะครับแล้วคุณคุณแม่เนี่ยตกเป็นเหยื่อแก๊งนี้เขาก็เลยใช้วิธีการที่ปลอมเข้าไปนะ ปลอมเข้าไปมีการโอนเงินมีการอะไรเพื่อเก็บหลักฐาน ปีกว่าถึงรวบรวมแล้วมาแจ้งความนะครับก็ ผมจะบอกว่าไอ้ที่ยังหลอกๆกันอยู่เนี่ยแล้วบอกว่าทำไมไม่จับทำไมไม่จับเนี่ยนะครับก็คือว่าเขาอาจจะกำลัง หาข้อมูลอยู่หาหลักฐานอยู่เพื่อมัดตัวให้แน่นนะครับเพราะพวกนี้มันฉลาดพวกนี้บางทีถ้า อ่าถ้าหลักฐานไม่แน่นเนี่ยจับไม่ได้ต้องประกันตัวออกมาอีกนะครับที่สำคัญเนี่ย ยาย นางชัยวันเนี่ยนะครับเคยขู่นะครับเคยขู่นักข่าว พี พี ที วี ด้วยนะครับเคยขู่คุณน้องธัญรัตน์เนี่ยว่าจะฟ้องนะครับก็สุดท้ายเป็นไงครับขู่จะฟ้องตัวเองเข้าคุกซะแล้วนะก็ถือเป็นบทสรุปอีกหนึ่งแก๊งนะครับแต่ก็ยังมีแก๊งต่อไป ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ สมาชิกนะครับที่ท่านยังไม่ตาสว่างถ้าท่านตาสว่างเนี่ยท่านจะช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เยอะในการแจ้งความเรื่องพวกนี้นะครับเป็นบทสรุปเงินไม่มีจริงนะครับผู้ใหญ่ก็ไม่มาหายหัวหมดนะครับก็อยากจะฝากกันไว้นะครับว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลอกลวงนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยคนชั่วก็ต้องรับกรรม นะครับ แหมก็ เมื่อเช้าเป็นโจ๊กที่อร่อยมากเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรจะมาอัปเดตเพิ่มขึ้นนะครับสวัสดีครับ